เตรียมช็อก แมทยกมือไหว้ขอสงบศึกมาช่าในหวานรักต้องห้ามฟาดแซบสะบัดตั้งแต่สองตอนแรกระหว่างทีมลิน versus ทีมมาดามเคทที่ตอนนี้กำลังเดินเกมรุกหนักทำคนดูลุ้นตัวโก่งว่าใครจะแพ้ใครจะชนะและสำหรับ อี พี สาม หวานรักต้องห้าม ทางช่อง สาม ก็ยังคงมีเรื่องให้ต้องลุ้นและตามไปเลือกทีมที่ชอบคนที่ใช้อีกครั้งงานนี้เรียกว่าเปิดศึกแบบเต็มรูปแบบให้คนดูได้ซ้อมกำยาพารารอ โดยเป็นตอนที่ผกามาลิน แมทภีรนีย์ แม่ค้าออนไลน์ปากเก่งโดนมาดามเคทมาช่าวัฒนพานิชแก้แค้นเอาคืนอย่างจุกโทษฐานที่เป็นชู้กับสามีรังสรรค์ ดอมเหตระกูล โดนไปหลายดอกจนผกามาลินคิดว่าสู้ต่อก็มีแต่จะเสียหายมากขึ้นก็เลยตัดสินใจสงบศึกดีกว่า โดยผกามาลินขอเจรจากับเคทที่บ้านโดยมีทีน่า โยเกิร์ตณัฐชา เลขาคนเก่งก็ออกมาต้อนรับพาไปหาคุณเคทที่เตรียมจัดชุดใหญ่กับผกามาลินอยู่แล้ว แต่พอไปเจอกับมาดามเคททำเอาผกามาลินผิดคาด เพราะทั้งห้องมีมาดามเคทคนเดียวนั่งอยู่พร้อมเจรจาผกามาลินไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีเก้าอี้นั่งก็ยอมนั่งพื้นเจรจาถึงขนาดยกมือไหว้ขอโทษเลยทีเดียว ต้องบอกว่าฉากนี้บทพูดต่อปากต่อทำเอาตะลุกวาวเพราะยาวจนแทบจะเต็มหน้ากระดาษทำให้ทั้งแมทและพี่มาช่าต้องทำสมาธิท่องบทกันยกใหญ่ซักซ้อมกันอยู่นานเลยทีเดียว โดยมีผู้กำกับคนเก่งนุชี่อนุชาคอย brief อารมณ์ของสองตัวละครนี้ให้ฟังตอนแรกเริ่มด้วยการคุยแบบนุ่มนวลอ่อนหวานก่อนจะเริ่มไต่ระดับอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆแข่งประชันงานสายตากันแบบไม่มีใครยอมใครแต่สุดท้ายแมทเองก็ต้องยอมถึงขั้นยกมือไหว้ขอโทษแต่เจอคำพูดตอบกลับของพี่มาช่าก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับตัวสั่นแผนการเจรจาครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบอกเลยว่าห้ามพลาด วะ